ลุ้นไปด้วยกันนะคะ
อ่า รู้ไปด้วยกันครับ อ่าจับด้วยกันครับร่วมกันกับท่านผู้บริหาร อ่าให้พี่ฟ้าเลยก็ได้ลูกให้พี่ฟ้าเลยก็ได้ลูก ผู้โชคดีคือใครครับน้องฟ้า
ผู้โชคดีในวันนี้นะคะ ได้แก่คุณ ปาริตาอยู่ในที่นี้ไหมคะอ่า
คุณปาริตาอยู่หรือเปล่าครับ คุณปาริตาอยู่หรือเปล่าครับเอาอยู่ครับผม เชิญครับโอ้โหจับคนแรกได้เลย
สุดยอดมาก
สุดยอดครับ อย่าบอกนะเป็นแฟนคลับของน้องไรอันใช่ไหม เอาแฟนคลับไรอันได้ครับผม
โอ้โหให้โชคจริงๆพ่อคุณเอ๋ย
โอ้โห ไรอันให้โชคครับ โอ้โหเชิญครับผม กราบเรียนเชิญเลยครับ อ้าวเชิญครับ บัตรประชาชนให้ดูหน่อยนะฮะ การเชิญกับผู้โชคดีครับทีมงานเราเช็คที่เรียบร้อยแล้วนะครับว่าชื่อตรงนามสกุลตรงนะครับ สวัสดีครับเรียนเชิญครับ เราให้ผู้บริหารครับ คุณนภัสวิชิตกุลนะครับผมประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มงานบริหารช่องทางการขายบริษัท ออโต้เอ็กซ์จำกัดครับ
แสดงความยินดีกับคุณปาริตาด้วยนะคะ
ขอแสดงความยินดีด้วยครับผม
เป็นผู้โชคดี
รับไปเลยครับสร้อยคอทองคำหนึ่งสลึงหนึ่งเส้น ต้องบอกว่าตอนนี้ทองราคาแพงมากนะ
ใช่ ผู้โชคดีจริงๆ
ครับผม วันนี้ถือว่าน้องไรอันมามอบโชคให้กับพี่น้องชาวบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีนะครับ
ใช่ค่ะพี่นาย